ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลง ไอตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ว่า อันนี้นะครับพี่น้องขอมาที่ว่าได้1กับ6แต่จริงๆแล้วมันเป็น6กับ1แหละมันก็เลขตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ9กับ4นี้เน้นไปที่9กับ4หลัก10ไปแล้วนะครับ9กับ4อันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวเสริมเดี๋ยวจังตัดจังคัดกันอีกทีหนึ่งนะครับชุด3ตัว ก็เป็นเลขชุดเดิมนะครับมันมีเพิ่มเติมผมก็เลยแยกออกมาให้ดูแบบนี้อันนี้คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ชุด3ตัวนี้ให้แคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ นะ แล้วก็ เดี๋ยว ใกล้ๆหวยออกนะ ถ้าเกิดภายติดทุนน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกทีนึง นะแต่จริงๆอยากให้ซื้อทุกตัวนะครับ อยากให้ซื้อทุกตัวเพราะว่ามันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะออกตัวไหนแต่ภายในเนี้ย1 2 3 4 4 4 16 17 18 19ชุดนะครับ19ชุดนี่น่าจะติดให้เห็น1ชุดนะครับเดี๋ยวผมจะสี ตัดให้อยู่นะสำหรับท่านทุนน้อย นะ ก็บ่รู้ว่าที่แม่นบ่แม่นคือกันนะครับอันนี้แคปนะแคปหน้าจอนะครับให้แคปหน้าจอ เลขออกก็ว่ากันนะแคปไว้นะอย่าลืมเด้อ มาเข้าประเด็นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดสูตรนี่ให้เบิ่ง นะ มันไม่ได้บวก อะไรมากมายนะครับ นี่ ใส่แค่นี้แหละ ถามว่านะครับ ใช้ตัวไหน อันนี้ไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งเด้อ เป็นครั้งที่สี่นะครับ ข้อ4คือครั้งสุดท้ายนั่นแหละ แสงบ่ค่อนชัดปานใดเนาะชัดบ่ ก็คือ ครั้งที่4ก็คือครั้งนี้แหละ1 2 3 4ครั้งสุดท้ายนี่เด้อ6 3 4นะครับอันนี้เป็น ครั้งที่4นะครับผมจะใช้ครั้งที่4เนี่ยมาทำเป็นตัวเด่น นะ บางท่านก็รู้แล้วบางท่านก็บ่รู้นะครับ มันง่ายมากนะครับ อย่างวันนี้ นะ9 6 1เอาตัวไหนครับเอาเลข9มา ถ้าสำหรับพี่น้องที่ไม่รู้ก็ให้บวก5เด้อ คงที่ แต่ผมถนัดอยู่แล้วนะครับ0คู่5 5คู่0 4คู่9 6คู่1 5คู่กับ0อ่ะดูแค่นี้ก่อนนะครับ9บวก5เป็น14เด้อ สำหรับผู้ที่ คิดเก่งแล้ว ก็ มันก็ง่ายๆละ9ก็เอา9ยกมานะครับ9บวก5เป็น4เด่น9กับ4นะครับเด่น9กับ4ผลออกที่097นะครับเลข9นะ เลข9นะครับ0แล้วก็0ยกมาเลยนะครับไม่ต้องไปบวกตัวไหนทั้งนั้นแหละเอามาเป็นตัวเด่นเอา0ยกมา0บวก5ได้5ได้0กับ5มันออก757นะครับเลข5แค่นี้เอง นะ บวกเยอะก็ปวดหัวไป5แล้วก็5ยกมานะครับ5ก็เอา5ยกมา5บวก5เป็น10ได้5กับ0นะ ออก5 4 4เลข5ก็คือมันเป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นที่ บังคับ เป็นเลขบังคับ นะ4แล้วก็เอา4ยกมา4บวก5เป็น9ได้4กับ9ผลออกที่979นะครับเลข9เป็น2ตัวมาตัวนะครับ ไปหลักร้อยหลัก10หลักอะไรช่างมันมันเป็นเลขแค่2ตัว หลักร้อยครั้งที่4คือเลข6นะครับแล้วก็เอา6ยกมา6บวก5เป็น11ได้6กับ1ผลออก0 6 3นะ เลข6งวดต่อไป5นะครับ5 4 4แล้วก็เอา5เนี่ยแหละยกมาเลย5บวก5เป็น10ได้5กับ0ผลออก3 9 5เลข5นะครับ เนี่ย3นะครับ3 7 5แล้วก็เอา3ยกไปเลยนะครับ3บวก5เท่ากับ8 3คู่กับ8 7คู่2 3คู่8 9คู่4 9บวก5เป็น14 2คู่กับ7เดี๋ยวงวดนี้ค่อยว่ากัน3แล้วก็เอา3ยกมานะครับ3บวก5เป็น8ได้3กับ8ผลออกที่603นะ7แล้วก็7ยกมา7บวก5เป็น12ได้7กับ2ผลออก6 2 6เลข2นะครับ3บวก5เท่ากับ8นะครับ3คู่8ออก4 8 1เลข8 9เอา9ยกมานะครับ9แล้วก็เอา9ยกมา9บวก5เป็น14 9กับ4ผลออก5 9 8เลข9นะครับ แต่งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ มันเป็น2กับ7นะ2ยกมา2บวก5เป็น7ได้2กับ7มันออก6 1 1มันหลุดนะครับ วันนี้6แล้วก็6ยกไปเลย 6บวก5เป็น11นะครับได้6กับ1เดี๋ยวบางท่านก็จะบอกว่า เอ้ามาหลุดแล้วเอามาทำไมมันจะว่า <coughs> ครับ ไอเนี่ย ให้พี่น้องไปย้อนดูเองนะครับก่อนหน้านั้นมัน ก็มีเข่าคือกัน นะ ครั้งที่4 200ท่านบอก947เนี่ยไอ้9ผมเอา9มามันก็ออก98งวด98นี่เขาก็ได้อยู่เด้องวด98แล้วก็81นี่ก็ได้นะครับเนี่ยเลข3 3บวก5เป็น8มันออก81นะครับ7คู่2ออก26 3คู่8มันออก603นะครับ5คู่กับ0มันออก95นะอันนี้เป็นตัวเด่นของมันก่อนหน้านั้นพี่น้องไปย้อนเบิ่งเอาเองนะครับ เดี๋ยว ไหนล่ะ3ไม่ใช่9นี่เด้961มันออก097นะครับเลข9มาอยู่0คู่5เนี่ย วันนี้9มันออก097นะครับ0คู่กับ5มันออก757ไปอย่างซี่นะครับแล้วก็5มันก็ออก544นั่นแหละ ก็โอเคนะครับ ที่มาของ61เป็นที่มาของ1กับ6ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ แล้วไอ้1กับ6เนี่ยนะครับ งวดที่แล้วมันออก611นะไอ้116นะครับงวดที่แล้วมันออก116 6กับ1เนี่ยตัวไหนจะอยู่นะครับอาจจะมีเลขตัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวทีนี้ก็มายกตัวอย่างกันอีก สูตรอย่างเดียวบางทีมันก็เอาไม่อยู่นะครับเราต้องสังเกตหลายๆอย่างเด้อ ไอ้ตัวเลขเนี่ย <coughs> ตัวอยู่ก็หมายความว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ยมันออก478เอาตั้งแต่782ก็ได้782นะครับ อยู่2ตัวเลยอยู่ทั้ง7ทั้ง8นะครับ478 8ก็ยังมาอยู่นี่812 2มาอยู่นี่นะครับงวดนี้ไม่มีตัวอยู่ แล้วก็มาออก202นี้ไม่มีตัวอยู่นะครับแล้วก็มาเบิ้ลเป็น446 446ปุ๊บออก951เลข9คือตัวอยู่นะครับ097เห็นไหมเลข7คือตัวอยู่นะครับ097มาออก757เลข5อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เบิ้ลปุ๊บ แล้วก็มาหามนะครับหามเป็น979ได้นะ 3 0 6 3 3คือตัวอยู่นะครับเนี่ย3จะอยู่6ก็คือตัวอยู่นะครับงวดนี้เนี่ยมัน6 1 1แล้วมันก็มาตรงกับสูตร เด่นตัวนี้พอดีนะครับ มันมาตรงกับสูตรเด่นสูตรนี้นะครับ มันก็เลยเป็นเลข ตัวนี้มันต้องน่าจะอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเราจะเอาไปจับเป็น3ตัวนะครับเนี่ย1กับ6นะครับ1กับ6น่าจะมานะ ไม่เลข1ก็เลข6หรืออาจจะอยู่ทั้ง1ทั้ง6เนี่ย1 9 6พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเดี๋ยว ได้ไปแล้วเด้อไอ้เมื่อกี้ อันนี้เป็นสูตรแต้มนะ สูตรแต้มนี่จริงๆมันมี4ตัวนะครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยมันเข้าแค่2ตัวนะได้3 8 5อะไรพวกนี้งวดที่แล้วเข้าที่8แต้มนะครับ1 1 6ก็คือ8แต้มงวดนี้1 6ถ้าเป็น4ตัวคือ7 9นะครับ1 6 7 9นะแต่เอา4ตัวมันก็เยอะไปเพราะฉะนั้นเน้นแต้มที่แต้ม1กับแต้ม6นะครับ แต้ม1กับแต้ม6เลข3ตัวนะ แต้ม1กับแต้ม6เอา นี่แหละส่วนมากช่องผมจะเอาเก็บพวกเก็บความรู้เอา ข้อสังเกตนะครับ มาให้เบิ่ง เดี๋ยว ผมจะหาเลข ดูที่มันมีเลขออกแต้มเดียวไหม ถ้าแต้มเดียวมันออกยากก็ไปเอาที่แต้ม6ไปเน้นนะครับ0อันนี้7 7เลขแต้มเดียวเลขแต้มเดียว4116แต้ม873 7แต้ม แต้มเดียวอ๋อเจอแล้วนี่นะครับ มันออกได้อยู่เนาะ272ก็คือแต้มเดียวนะครับ2กับ7เป็น9 9บวก2แล้วก็7ได้เลข1ออกได้อยู่นะครับแล้วมันออกหามด้วยนะ ถ้าแต้มเดียวเนี่ยเป็นออกเลขออกหามนะครับ ไม่หามก็เรียง นะ272คือแต้มเดียวแล้วก็มาหาเบิ่งอีกก่อนมีเลขแต้มเดียวอีกบ่ อ๋อนี่แต้มเดียวนะครับ8 1 2ก็คือ1แต้ม8 1 2คือ1แต้มนะครับ8บวก2เป็น10 10บวก1เท่ากับ11นะ อันนั้น1ก็ออกได้โอเคนะแต้มรวมก็คือเน้นไปที่2ตัวก็คือ1 1กับ6เหมือนเดิมนะครับ ไอ แต้มรวม เลข3ตัวน่ะนะอ่ะผมขออนุญาตเขียนใส่นี่เด้อ 2.2 1.7 1.8 2.0อ่ะ แต้มรวมนะครับ วัฒนัดปันใด1 6 7 9แต้มรวม1 6 7 9เน้นที่แต้ม1กับแต้ม6นะครับ บรูมันที่มาตัวใด แต้มนี่ก็ได้ ถ้าเราได้แต้มรวมแล้วก็ไม่ง่ายนะแต่มันก็ ไม่ยากเกินไปนะครับ ผมรวมไปให้นี้แล้วเป็นชุด3ตัวนะครับให้แคปหน้าจอ เดี๋ยวผมที่เอาเนี่ย เพราะว่าตัวเลขได้ลงไปแล้วเนาะที่นี่บางท่านก็บอกเข้าใจว่าเอามันจะมาได้ยังไง ตัวไหนคู่ตัวไหนตัวไหนคู่ตัวไหน นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้อยู่ นะครับเป็น สูตรเด่น นะเห็นไหม1กับ2มาตัว เลข1กระเด็นพอสมควรนะครับ6ก็มีเพราะ1กับ6น่าจะอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ1กับ6น่าจะอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าอันนั้นเหมือน272ที่ว่ามันออกแต้มเดียวก็696อาจจะหามก็ได้นะครับ อาจจะหามก็ได้696อย่างนี้ก็สวยอยู่ หรือไม่ก็141นะถ้าเกิดว่ามันอยู่ เลขคู่มือนี้เบิ้ลดีหามดีนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เดี๋ยว อ๋อ พี่น้องขอกันมาหลาย นะลาวพัฒนา เดี๋ยวลงให้เด้อคลิปหน้าคลิปนี้มันยาวไปแล้วยาวไปนี่แล้วล่ะ นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวลงลาวพัฒนา นะครับแล้วก็มีสูตรเด่นอีกหลายๆสูตรเดี๋ยวลงให้นะครับลงให้เบิ้งแต่ที่แน่ๆให้แคป3ตัวไว้เลยนะครับพวกนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ